อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวนะคะ ทุกช่องทางที่ติดตามกันติดต่อกัน ขอบพระคุณสำหรับ Subscribe เนาะ ขอบพระคุณสำหรับที่กด Subscribe นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดนะคะ อย่าลืมค่ะ กด Subscribe นะคะ และแตะที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปเนาะ พระเครื่องใหม่ๆสวยๆนะคะ หรือว่ากิจกรรมนะคะ จากทางร้านนะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามช่องแล้ว แตะที่กระดิ่งด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ด้านหน้านี้อีกหนึ่งเครื่องรางนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าเลยเนาะ แห่งเรื่องหวยเรื่องการพนัน เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามน้องปากันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ หลายท่านมากๆ มากันแบบเรื่อยๆเลยว่าทางร้านเนี่ยมีวัตถุมงคลเนี่ยของยี่กอหงบ้างไหม นะคะพ่อปู่เจ้าเจ้าพ่อยี่กอหงนะคะ มีหลายท่านเลยค่ะที่สอบถามนะคะ เพราะว่าหลายท่านชอบเรื่องการพนันเนาะ มีกันบ้างเนาะคนเราเนาะ เรื่องการพนันนะคะ เรื่องโชคลาภ เรื่องหวยนะคะ ยี่กอหงเนี่ยร่ำรวยจากหวยและการค้านะคะ เรื่องธุรกิจการค้านะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องหวยเรื่องบอลเรื่องการพนัน ก็จะต้องบูชาเจ้าพ่อยี่กอหงอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะ ก็สามารถไปไปไปไหว้เนาะ ขอพรนะคะ ขอความร่ำรวยได้นะคะ ก็ที่พระพาชัยเนาะ สถานีตำรวจนะคะ อยู่สน.พระพาชัยค่ะ ชั้นสี่ค่ะ น้องปาเคยไปไหว้ครั้งหนึ่ง แต่นานมากแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวจะไปอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปแล้วก็เอามาลงให้ชมเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะ ว่าจะไปอยู่เหมือนกันค่ะ สำหรับด้านหน้านี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นตะกรุดนะคะของ หลวงปู่เย็นเนาะ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ชาว เพื่อนบ้านเนาะ อย่างจีนนะคะ อย่างจีน อย่างมาเลนะคะ ชาวจีน ชาวมาเล หรือว่าชาวเขมรนะคะ ก็มีนะคะ ที่มาสอบถามเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่เย็น ทางร้านเกจิมหาเวทก็มีนะ มีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ ของหลวงปู่เย็นก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูอีกทีนึงเนาะ แต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องปาจะบอกรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตะกรุดยี่กอหงนะคะ เขาไม่ได้มีแค่สีขาว เขามีสีแดงและสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาว แต่ว่าน้องปาเนี่ยทันเพียงแค่สีขาวนะคะ เพราะว่าหมดไวมากๆนะคะ ไปไม่ทันนะคะ หมดไวมากๆจริงๆ ก็เลยได้มาแค่สีขาวนะ นี่ด้านหน้านี้เลย เห็นไหม ก็ตามนี้เลยค่ะ เป็นซองมาแบบนี้นะคะ เป็นซองมาแล้วด้านในก็เป็นตะกรุดนะคะ นี่หลวงปู่เย็นนะคะ วัดแก่งสะเดานะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็นคาถาบูชาเนาะ เป็นใบฝอยให้ อ่ะน้องปา เดี๋ยวน้องปาแกะให้ดูนะคะเดี๋ยวกางให้ดู อ่า ถ้าจะไหว้เนาะ ยี่กอฮงนะคะ ก็ หมากเนาะ หมากพลู เอ่อ ชากาแฟ ประมาณนี้นะคะ คาถาบูชานี่ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ คาถาบูชาพ่อปู่นะคะ เจ้าพ่อยี่กอฮงค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอความสำเร็จนะคะ ได้จากตะกรุดยี่กอฮงเลย ก็ตามนี้เลยมีทั้งแบบไทย แล้วก็มีแบบจีน แล้วก็มีคำอธิษฐานนะคะ ก็อยู่ในใน ซองเลย ก็สามารถ แกะออกมาได้นะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้ว ด้านหลังก็เอามาท่องตามได้เลย สวดตามได้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผ้ายันสีขาว เป็นตะกรุดยี่กอฮงผ้ายันสีขาวนะคะ มีเลขมีโค้ดชัดเจน เขียนคำว่ารวย นี่นี่ อันนี้เป็นโค้ด เป็นเลข อ่ะเดี๋ยวปาซูมให้ ชมใกล้ๆ นี่ ไหม ได้สองแปดหนึ่งอ่ะ เลขสวยเนาะ รวยนะคะ ก็เสริมอำนาจวาสนานะคะ ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเนาะ เรื่องติดต่อเจรจาการค้านะคะมหาสำเร็จไปทำงานที่ไหนก็จะได้ก้าวหน้าด้วย สมัครงานก็ขอให้สำเร็จด้วยนะคะ ก็พลิกดวงจากร้ายนะคะ ให้กลับกลายเป็นดีได้ เปิดดวงค่ะ ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ก็เป็นแผ่นเงินเนาะ เป็นแผ่นเงินจานมือนะคะ หัวนะมหาเมตตาใหญ่นะสำเร็จ แล้วก็พันด้วยผ้ายันยี่กอฮงสีขาวนะคะ พันด้วยผ้ายันยี่กอฮงขาว แล้วก็อุดผงมหาว่านร้อยแปดแผ่นนี่ เป็นอุดผงมหาว่านนะคะ อุดผงนะ นี่ อุดผงมหาว่านร้อยแปดแผ่นนะคะ นี่เป็นผ้ายันสีขาวนะ สวยดีค่ะ นี่ยี่กอฮงนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะเอ่อเอากราฟิกให้ชมว่าผ้ายันสีขาวเนี่ยเขามีเป็นแบบรูปร่างและหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าผ้ายันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเอามาม้วน นะคะ ใส่ในตะกรุด ก็ได้หมดเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เรื่องค้าขายนะคะ เรื่องการงาน ขอโชคขอลาภ เรื่องการพนันนะคะ ที่หลากหลายท่านเนี่ยสอบถามน้องปายอยู่มาตลอดเวลาเลยว่ามีเจ้าพ่อยี่กอฮงบ้างไหม อ่า รู้สึกว่าทางร้านจะมีเหรียญก็มีนะ แต่เดี๋ยวน้องปาเช็คอีกทีนึง ไม่แน่ใจว่า อ่า ออกที่ไหนนะคะ แต่รู้สึกว่ามีเหรียญเจ้าพ่อยี่กอฮงอยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวน้องปาเช็คให้อีกทีนึง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย โดยเฉพาะเจ้าพ่อยี่กอฮงเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ค่อยทัน ไม่ค่อยทันจริงๆค่ะ ไม่ค่อยทันจริงๆ ก็คือเขาจะหมดตั้งแต่ตอนจองเลย คือไปตัดกับเขามาไม่ทันนะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการพนันนะคะ เรื่อง อ่า เรื่องเงินเรื่องทองเนาะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอความเมตตานะคะ ณมหาสำเร็จนะคะ เรื่องการงานเรื่องความก้าวหน้านะคะ เรื่องผู้ใหญ่ให้รักใคร่เมตตาเอ็นดูติดต่อเจรจาการค้าบูชาได้เลยค่ะ ติดตัวได้เลย หลวงปู่เย็นเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ ที่เก่งมากๆเลยของจังหวัดสระแก้ว ก็มีชื่อเสียงนะคะ ท่านเก่งมากๆเลย นี่ ก็พิธีเสกเรียบร้อย นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ไง พยัญนะคะ ที่เอามาม้วน รวยโชค รวยลาภนะคะ ยี่กอหง แล้วก็ม้วนนะคะ นี่เป็นสีขาวแบบนี้ เขามีสามสีนะ สาม สาม เอ่อ พยัญสามสี มีสีแดง สีเหลือง และสีขาวค่ะ สร้างจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอกนะคะ แต่ละสี นี่ อ่ะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ก็เหลือเพียงเท่านี้ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็หมดแล้วหมดเลย ก็สอบถามกันเข้ามาเนาะ เดี๋ยวน้องปาจะแจ้ง อ่า ช่องทางการติดต่อและราคานะคะ ไว้ให้นะคะ ที่ใต้คลิปนะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ติดตามช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทไว้ด้วยนะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกยอด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ